ค่ะ ขอให้รวย ขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดี โชคดี สุขเกษมเปรมปรี ขอให้รวย ขอให้รวย งานบุญไม่มีใดให้ มีแต่พรให้สวยๆ ใครมีลูกหญิงลูกชาย ให้ว่านอนสอนง่ายอีกด้วย เงินทองเต็มห้องเต็มหอ ถ้าไม่พอขอให้ท่านถูกหวย ทุกท่านจงมีราศีผ่องใส ให้ทุกข์จงโศก ให้ทุกข์จงโยก อยู่แล้วนะ ให้โศกจงไกล อยู่ที่ไหนก็ขอให้บุญช่วย <laughs> ขอให้รวย ขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ <laughs> ให้โชคดี โชคดี สุขเกษมเปรมปรี ขอให้รวย ขอให้รวย <laughs> เพลงนี้ร้องแล้วจะได้รวยนะคะเนาะ งานบุญไม่มีใดให้ มีแต่พรให้สวยๆ ใครมีลูกหญิงลูกชาย ให้ว่านอนสอนง่ายอีกหน่อย เงินทองเต็มห้องเต็มหอ ถ้าไม่พอขอให้ท่านถูกหวย ทุกท่านจงมีราศีผ่องใส ให้ทุกข์จงโจก ให้โศกจงไกล อยู่ที่ไหนก็ขอให้บุญช่วย ขอให้รวย ขอให้รวย <laughs> ชอบมากเลย เพลงนี้ชอบที่สุดในสามโลกนะคะ ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดี โชคดี สุขเกษมเปรมปรี ขอให้รวย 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 ขอให้รวยนะคะ วันนี้นะคะ แอดย่าไปทำบุญมานะคะ ไปทำบุญผ้าป่านะคะ ผ้าป่าสามัคคีที่วัดสองแคนะคะ ก็สาธุบุญนะคะ ขอบุญกุศลในครั้งนี้นะคะ ส่งให้กับ FC นะคะ แฟนคลับของแอดหอมทุกช่องนะคะ ก็ขอทุกคนมีความสุข มีลูกก็ขอให้ลูกนะคะ เขาเรียกว่าให้ลูกที่เชื่อฟังพ่อแม่นะคะ ไม่มีอะไรจะเท่านะคะ ลูกที่เชื่อฟังพ่อแม่นะคะ เขาเรียกว่ายิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่ 1 นะคะเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านได้สิทธิ์นั้นนะคะ ทุกท่านทุกคนนะคะ <laughs> เหมือนกับว่าถ้าได้มีสามี สามีไม่ดื้อนะคะ สามีเชื่อฟังก็เหมือนได้ถูกหวยรางวัลที่ 1 <laughs> ก็ขอให้ทุกคนถูกหวยรางวัลที่ 1 นะคะ ข้างเคียงก็ยังดีนะคะ <laughs> ว่ายังไงเอ่ย ว่ายังเอ่ย ทักทายกันมาเด้อนะคะ คนเราเขาว่าชีวิตคนเราทุกคนมันไม่ได้ปูด้วยกลีบกุหลาบนะคะ FC จ๋านะคะ มันเป็นของสัจธรรมของมนุษย์นะคะ ดีบ้างไม่ดีบ้างนะคะเนาะก็ปะปนกันไปนะคะ เราไม่โทษโชคชะตานะคะ เพราะทุกอย่างนะคะขึ้นที่ตัวเรานะคะ ขึ้นที่ตัวเราจะปฏิบัตินะคะ ว่าเราต้องการแบบไหนนะคะ เราต้องการมีความสุขนะคะ สิ่งที่เข้ามาเราก็ถือว่าเป็นบทเรียนของชีวิตนะคะเนาะที่ทำให้เรานะคะได้พบเจอนะคะ แม้แต่สิ่งอะไรคนเราเขาเรียกว่าไม่มีใครสมใจมุ่งมา่ปรารถนาทุกอย่างนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ในวันปีใหม่นะคะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ เริ่มร่ำรวยเงินทองนะคะ ร่ำรวยสุขภาพนะคะ อโรปะอะไรอโรปย <laughs> พูดไม่ถูกนะคะ <laughs> ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะ ก็ขอทุกคนมีความสุขนะคะ ในวันปีใหม่นะคะ เขาเรียกว่าคนเราเนาะชีวิตเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะเป็นได้นะคะ เกิดที่ดีย่อมดีแน่นะคะ เกิดที่แย่ก็ดีได้นะคะ เกิดที่ไหนๆก็ดีได้ถ้าใฝ่ดีนะคะเนาะก็ขอทุกคนมีความสุขนะคะ คนเราคิดดีทำดีนะคะ ย่อมได้ดีเสมอนะคะ ยิ่งความดีที่ออกจากใจนะคะ โดยที่เราทำแล้วเราไม่หวังสิ่งตอบแทน สิ่งที่เราไม่หวังสิ่งตอบแทน ก็ยิ่งกลับมาหาเราร้อยเท่าพันเท่านะคะ ก็ขอทุกคนมีความสุขนะคะ สมใจมุ่งมา่ปรารถนานะคะ ใครร่ำรวยอยู่แล้วมีความสุขอยู่แล้ว ก็ขอให้ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ใครที่มีความสุขก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อจ้ะ <laughs> สมใจมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะคะเนาะ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง เอ๊ะนี่มันมืดนะแอดญาติอันนี้ผิดไม่รู้ว่าเขาถ่ายรูปตรงไหนนะคะ <laughs> ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันนะคะ มีความสุขนะคะ มากกว่าใครนะคะ เขาเรียกว่าสวรรค์ก็อยู่ในอกนรกก็อยู่ในใจนะคะ อยู่ที่เราจะเลือกนะคะ เราเลือกอยากอยู่ บนสวรรค์นะคะ เราก็คิดทุกวันให้มีความสุข คนอื่นได้ดีเราดีใจนะคะ เราไม่อิจฉาเราไม่ตาร้อนใครนะคะ เห็นเพื่อน เห็นพี่เห็นน้องเห็นคนที่รักได้ดีนะคะ เราก็ดีใจนะคะเนาะนี่คือความสุขนะคะแอดหอมนะเป็นคนแบบนี้มาตั้งแต่เด็กนะคะ ตั้งแต่จำความได้นะคะ ไม่เคยนะคะ ที่จะคิดทำร้ายใครนะคะ แต่เป็นคนตรงนะคะเนาะคนตรงบางที มันไม่ได้ดีไปหมดนะ คนตรงไม่ได้ดีไปหมดนะคะ FC บางทีตรงเกินไปนะคะ คนมันก็แบบ ไม่ได้คิดดีกับเรานะ จริงๆ ถ้าสมมุติคนที่ ส่วนมากนะ คนตรงอะค่ะ ก็จะ ไม่ค่อยมีคนรักนะคะ แต่คนที่ เขาอะ ไม่ได้ตรงหรอกนะคะ บางทีโคตรมากเลย แต่คนกลับรักนะคะ <laughs> สวรรค์นะคะเขาเรียกว่าสวรรค์มันลำเอียงนะคะ